ครับ จะมาบอกวิธีการขั้นตอนการทำคั่วแคกบนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเผากบก่อนนะฮะ เผากบกับแก๊สนี่แหละครับ เผาได้เลยฮะ เพราะว่าวงการแพทย์พิสูจน์มาละ ไม่ได้มีพิษอะไร บางคนหาว่าเป็นมะเร็งเป็นอะไรอย่างนี้ แต่เขาพิสูจน์มาแล้วไม่เป็นนะ เราสามารถเผาได้เลย พอเราเผาเสร็จเนี่ย เราก็เอากบขึ้นมา แล้วก็เอามาสับฮะ หั่นเอาชิ้นที่เป็นพวกน่องพวกขาไว้นะฮะ แต่ของไอ้พวกเป็นของที่เป็นกระดูกสันหลังเป็นหัวไปแล้วเนี่ย เราสามารถสับได้เลย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ หั่นเป็นชิ้นไว้ก่อน ตัวไหนที่ว่ามันเป็นกล้ามเนื้อเราก็เก็บไว้เนี่ย เราจะสับออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ สับสับสับ แล้วก็ที่เป็นชิ้นก็เป็นชิ้นไปฮะ เราก็ปั่นพริกอะครับ ปั่นพริก ปั่นตะไคร้ กระเทียม ขมิ้น ก็ถ้าจะให้มันออกเหนือๆ หน่อย ก็ใส่กะปิลงไปด้วยก็ดีครับ ก็จากนั้นก็ปั่นเลย ปั่นแล้วครับ ปั่นเข้าไป ไม่ต้องไปตำฮะ เสียเวลาฮะ กับวันเวลาที่มันเร่งด่วน ปั่นก็ละเอียดได้ก็อร่อยเหมือนกัน นี่ฮะ เราก็เอาพริกออกมาไว้ เดี๋ยวเราก็เนี่ยฮะ สับ สับไอ้พวกนั้น สับ สับเข้าไป อาจจะมีย้อนแย้งกันไปหน่อย เพราะว่า ครับ นี่ตอนนี้ผักที่เราเตรียมไว้ก็จะมีพวกผักตำลึง ผักชะอม อะไรพวกนี้นะฮะ ก็เป็นของที่ใส่กับแกงแค จากนั้นเราก็ผัดกบที่เราสับตะกี้ครับ กับพริก คั่วให้เข้ากันก่อนนะฮะ คั่วในน้ำมัน ก็พริก พริกกับกบ พอมันใกล้สุกดีแล้ว เราก็นำผักที่เราเตรียมฮะ กับพวกเห็ดโลม เห็ดอะไรหลายๆ อย่างฮะ ตำลึง ชะอม ผักที่เราทำแบบผักแกงแคนะฮะ ก็ใส่เข้าไปฮะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันก็ น้ำจะใส่นิดๆ หน่อยๆ ก็ได้นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ เพราะว่าน้ำจากผักมันออกอยู่แล้ว เราไม่คนมากนะครับ ถ้าคนมากก็คือ นี่เติมผงชูรสลงไปหน่อย ถ้าเราคนมากก็คือน่องหรือว่าขาที่เราตัดไว้อะมันจะเละนะฮะ เราจะให้มันเป็นชิ้นๆ อยู่ ก็ออกมาประมาณนี้ฮะ หน้าตาสีสัน